รู้วิธีใช้ Rapid Antigen Test ของโควิด -19 กันหรือยังคะ วันนี้นกจะมาสอนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาทำความสะอาดบริเวณที่เราจะใช้ตรวจแล้วก็มือของเราก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะที่อยู่ในกล่องเลยเนี่ย เปิดมานะคะ เราก็จะเจอกับคู่มือของการใช้งานนะคะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ยวิธีการใช้จะแตกต่างกันไปนะคะ จะต้องศึกษาคู่มืออย่างละเอียดก่อนใช้งานด้วยค่ะ ต่อมานะคะ สิ่งที่เราจะเจอเลยเนี่ยก็คือนี่ หลอด buffer ค่ะ เจ้าหลอด buffer นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ใช้สกัดสารนะ ต่อจากหลอด buffer นะคะ สิ่งที่เราจะเจอเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ อุปกรณ์สำหรับตรวจเชื้อนะคะ ตัวนี้เนี่ยข้างในนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับที่ตรวจครรภ์นะคะ ซึ่งก่อนเราจะใช้งานเนี่ยเราต้องดูวันหมดอายุก่อนนะคะ อุปกรณ์ต่อมานะคะที่เราจะเจอนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ ไม้ swab นะคะ ซึ่งไม้ swab นี่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นก้านสำลีค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวก้าน swab นะคะ เวลาแกะเนี่ยให้แกะจากด้านก้าน swab ออกมานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะพบได้ในกล่องนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ฝานะคะ เจ้าตัวฝานี้เนี่ยจะใช้คู่กับหลอด buffer นะคะ โดยจะประกอบกับหลอด buffer เนี่ยหลังจากที่เราใส่ตัวอย่างลงไปในหลอด buffer เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยรู้จักอุปกรณ์ในเซตตรวจนี้ไปแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะเริ่มทำการทดสอบกันเลยค่ะ โดยอย่างแรกนะคะ เราจะต้องแกะเจ้าตัวตรวจเชื้อนะคะ ออกมาจากซองของมันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีตัว C กับตัว T อยู่นะคะ แถบด้านตัว C เนี่ยจะต้องขึ้นเสมอนะคะ ไม่ว่าผลการทดสอบจะเป็นบวกหรือเป็นลบนะคะ โดยผลการทดสอบจริงๆเนี่ยจะอยู่ฝั่งตัว T นะคะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยผลเป็นบวกนะคะ ฝั่งตัว T ก็จะขึ้นเป็นแถบสีแดงค่ะ ส่วนใครที่ผลเป็นลบนะคะ ฝั่งตัว T เนี่ยก็จะไม่ได้ขึ้นอะไรขึ้นมานะคะ หลังจากที่เราแกะเจ้าตัวตรวจเชื้อออกมาแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยแกะก้านสวอปออกมาค่ะ โดยให้แกะฝั่งก้านที่เป็นพลาสติกนะคะ ไม่ให้แกะด้านที่เป็นสำลีนะคะ เพราะถ้าเราแกะด้านที่เป็นสำลีเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เชื้อจะไปปนเปื้อนด้านนั้นได้นะคะ หยิบก้านสวอปออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยจะต้องแหย่เข้าไปในรูจมูกของเรานะคะ ซึ่งความลึกก็แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ ด้วยอย่าจับเกินขีดตรงนี้นะ มันอาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนได้นะคะ เดี๋ยวน้องเนี่ยจะลองทำดูนะคะ ตามคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะให้ง่ายขึ้นเนี่ยให้เงยหน้าขึ้นนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่นกทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตอนที่นกทำเนี่ยนกวนเต้าก้านสวอปเนี่ย 3-4 ครั้งนะคะ ต่อมาหลังจากที่เราเนี่ยได้ตัวอย่างออกมาแล้วนะคะ ให้เรานะคะ เปิดฝาหลอด buffer ออกนะคะ เพื่อใส่ตัวอย่างเข้าไปในหลอด buffer ค่ะ บีบปลายหลอดนะคะ ให้น้ำยาเนี่ยท่วมสำลีที่อยู่ในก้าน swab นะคะ แล้วก็หมุนวนเจ้าตัวก้าน swab เนี่ย10นะคะ 10 ครั้งเลยนะคะ โดยเราต้องบีบปลายหลอดเอาไว้นะคะทุกคน หลังจากที่เราเนี่ยหมุนวนครบจำนวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยเอาก้านสวอปนะคะ กลับไปใส่ที่เดิมนะคะ ก็คือถุงของมันเนี่ยแหละ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อนะคะ แล้วก็ให้ปิดฝา ด้วยเจ้าตัวนี้ โอเค พอเราประกอบฝามันเสร็จนะคะ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ชุดตรวจของเรานะคะ มาหยดตัวอย่างของเราลงไปค่ะ โดยแต่ละยี่ห้อนะคะ ก็จะมีข้อแนะนำที่แตกต่างกันค่ะ โดยยี่ห้อที่นกใช้นะคะ แนะนำให้หยด 3-4 หยดนะคะ 1 2 3 4 โอเค ของนกนะคะ หยดลงไปเรียบร้อยแล้ว 4 หยดนะคะ เราจะมาจับเวลากันค่ะ เพราะว่ายี่ห้อที่นกใช้นะคะ เขาแนะนำให้ใช้เวลา 15-30 นาทีนะคะ ในการอ่านผลค่ะ นี่นะคะ นกจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ครบ 15 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งผลตรวจของนกเนี่ยก็ออกมาแล้วนะคะ โดยผลของนกเป็นลบนะคะ ฝั่งที่ขึ้นเส้นสีแดงของนกนะคะ จะเป็นเส้น control ค่ะ โดยเส้นนี้นะคะมันก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เราเนี่ยหยดตัวอย่างลงไปแรกๆเนี่ยแหละ แต่ว่าจะเข้มขึ้นนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป 15 นาทีค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากซื้อชุด Rapid Antigen Test ของโควิด -19 มาทำเองที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมศึกษาคู่มือการใช้งานนะคะ ให้ถูกต้องจะได้ผลตรวจไม่คลาดเคลื่อนนะคะ นอกจากนี้นะคะยังต้องเตรียมถุงขยะสำหรับขยะติดเชื้อไว้ เพื่อเราเนี่ยจะได้ไม่แพร่เชื้อไปสู่